ถึงแล้วครับ จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้สิพาแวะโบสถ์ใหญ่ครับ 11 ประตูเมืองงาม เลื่องลือนามพระสูงใหญ่ นี่พระ โอ้ บ่แม่นพระ อันนี้โบสถ์ใหญ่ครับ <coughs> เป็นจุดเด่น จุดแลนด์มาร์คนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องชาว 101 จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาฮอดแล้ว มื้อนี้มีภารกิจมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลยแวะเล่นโบสถ์ใหญ่ เล่นบึงพลาญชัยครับ นะครับ สวนสี <laughs> บึงพลาญชัย ไปเบิ่งว่ามันสิมีหม่องนั่นบ่ ฝนพะนะ ฝนก็ยังส่งตกส่งนั่นก็แต่มันสิมีหม่องย่างหม่องหยังบ่นะ เดี๋ยวไปแวะไปนั่นก่อน หาร้านเนื้อย่างแต่โดนแล้วครับ โอ้ อยากกินสดฮ้อนๆ บรรยากาศร้านเนื้อย่างก็สิแซ่บเนาะ แถวใดบุร้อยเอ็ดก็ได้ นี่ครับ โบสถ์ใหญ่ โบสถ์ใหญ่ จังหวัดร้อยเอ็ด เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พู้นแล้ว โบสถ์ใหญ่ สุดยอดแฮง อลังการเลยว่าเถาะ หาหม่องจอด สิไปจอดไส ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ทันเคยมาจักเทื่อครับ แต่กี้อยู่ร้อยเอ็ดบ่ทันมี แต่กี้มีแต่บึงพลาญชัยกับสวนสี <laughs> โอ้ย โบสถ์ใหญ่เพิ่นทันได้เฮ็ด เฮ็ดทันแล้ว สมัยแต่กี้ ครับ โอ้ บรรยากาศ พามาชมโบสถ์ใหญ่ เป็นตาสูงแท้วะ บ่เคยขึ้นไปจักเทื่อ นี่ครับ ฮอดแล้ว ถึงแล้วร้อยเอ็ด หลังจากที่ถ่าบ่โดนครับ หาแต่บ่โดน หาไสก็บ่เห็น จากขอนแก่นฮอดร้อยเอ็ด ได้มากินร้านสระทองหมูกระทะ แซ่บที่สุด ร้านเก่าร้านเดิม เจ้าประกำ โอ้ เจ้าประกำ เจ้าประจำที่เคยมาแต่กี้ว่าอยู่ร้อยเอ็ด แล้ว เตาถ่านมาแล้ว เนี่ย เอ้ย กินผู้เดียวสิบ่มีผู้ว่าดอกติเนาะ อย่ามาท้วงกันเด้อ อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียว เออ นั่นล่ะ จัดกล้องเรียบร้อย เอาข้างขึ้น ทีแรกก็หม้อบ่ทันฮ้อนปานใดดอก นั่น จับนั่น จับนี่ เคลียร์นั่น เคลียร์นี่ น้ำซุปเทใส่ นี่ มันหมูทากระทะ ทาบ่ให้หมูติด แต่มันก็ติดคือเก่า <laughs> มันเป็นแบบใดวะ มันต้องเป็นเชฟรอนซะแล้ว หมูกระทะ กระทะเนื้อย่าง นี่ คีบใส่ อันนั้นเป็นหมึกกรอบ หมึกกรอบ คีบใส่ คีบใส่ คีบเป็นน้ำใส่ นี่ มือหยิบพร้อมพู้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๋วกินผู้เดียวอะ <laughs> คีบใส่ครับ หมึกกรอบ นั่นละ ปลาดอลลี่ นี่ แนวแซ่บ บ่เคยเห็นตัวจริงมันจักเทื่อดอก จักมันมีเกล็ดหรือบ่มีเกล็ด แนวผมผิดกับปลามีหนังนั่นแหล้ว ปลาดอลลี่จักมันมีเกล็ดหรือบ่มีเกล็ด คือจั่งปลาสวายนี่ติได้บุ คีบใส่ครับ อย่าเว้าดู นั่น คีบใส่ เว้ย เทิงไหล มันคือบ่อยู่หม้อวะ พ้องไหลหม้อกระทะไหลลงก็พ้องกัน เอ้า บ่อยู่กระทะก็จุ่มมันโลด นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๋วกินผู้เดียวแหม นั่น คันบ่อยู่ก็ยังว่ามันไหลลง นั่น หมึกกรอบก็คีบใส่ นี่ สามชั้นคีบขึ้นไป คีบขึ้นไป ผู้อื่นเพิ่นมาเป็นครอบเป็นครัวเนาะ ผมมากินผู้เดียว <laughs> บ่เป็นหยังดอกติ บ่มีผู้ท้วงดอก กินผู้เดียวก็ได้ เอ้า บ่ลงล็อกหมุน ตัวบาดนี้ กระทะหมุน มันบ่ลงล็อกเด้ เดี๋ยวหาหยังล่ะครูบา โอ้ หาแนวฮองเตา เตาเดี่ยง โอ้ย เอาฝาใส่แล้ว เอาฝาน้ำเปล่าฮองเตา หัว 100 โอ้ หั่นผมบุฟเฟ่ต์น้ำนำ 219 บาท บุฟเฟ่ต์น้ำด้วยนะครับ หมูกระทะธรรมดา บ่มีทะเล มีทะเล 200 กว่าบาท อันนี้เป็นหมูกระทะธรรมดา แต่ว่าก็ยังมีกุ้งอยู่เด้ มีหมู มีกุ้ง มีหมูหมัก มีกุ้ง หมูหมักกึ้ง <laughs> แต่ว่าบุฟเฟ่ต์น้ำ เติมได้ตลอดว่าซั่น เติมได้เรื่อยๆ ก็สิเป็นเขินๆ แหน่จักหน่อย กินผู้เดียว ทรงสีเขินๆ แหน่ <laughs> โอ้ยเนาะ บ้านอื่นเมืองอื่นเขามาเป็นคู่เป็นครอบครัวพู้นนี่ แต่ข้อยมาผู้เดียวเนาะ ข้อยเซอเนาะ ข้อยมาผู้เดียว นี่จุ่ม ทีแรกมันก็บ่ทันใจปานใดดอกไฟ เตาถ่านบ่ทันแห้ง ว่าหั้นกล้องมัว เอาไปเช็ดกล้องจักหน่อย นั่น เริ่มอายโทษๆ ขึ้นแล้วครับ นี่สีสุกๆ สีฮ้อนๆ จุ่มไป นี่คีบเข้าปาก เอ้ย อัน งวกซ้ายงวกขวาเด้ กินผู้เดียว ทรงมีอายทวนๆ ขึ้นมา ลมพัดทั่ว ลมอายทวนๆขึ้นมา เออ นั่น เปลี่ยนมุม เออ นั่นล่ะ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนกล้อง นั่น บ่เห็นเตา ยับอีก เออ นั่นล่ะ เนี่ย ของแท้ เด็ดแล้วบาดนี้ ได้มุมงามแล้ว มุมสวยแล้ว เออ ผู้ใดผ่านไปก็เหลียวเบิ่งได้ กินผู้เดียวเทิงตั้งกล้อง <laughs> อยู่ อิหยัง หมูกระทะสระทอง ร้านเก่าร้านขาประจำที่เคยมากินแต่กี้ อยู่ร้อยเอ็ด 6-7 ปีพุ้นเด้นะครับ อยู่กับหัวหน้าชัยบุตร เวียงวิเศษ มื้อนี้ก็มาภารกิจทางร้อยเอ็ดนี่แหละครับ มาถ่าเพิ่น ตามถ่าเวลาเพิ่นมาฮอด เพิ่นไปเที่ยวอุบล ว่ามาฮอดประมาณ 6 โมงแลงว่าซั่น ก็เลยหาเลาะถ่า เรื่องหมูกระทะนี่ก็หามาแต่ขอนแก่นพุ้นเด้ ไปแวะแถวขอนแก่นนี่ บ่มีร้านเปิด มาฮอดร้อยเอ็ด ว่าสิแวะไปย่างบึงพลาญชัยกับโบสถ์ใหญ่ กะช่วงฝนตกแหน่ คนหลายแหน่ เลยบ่อยากลง ก็เลยมาเลย ยาวมาพี้เลย ร้านสาทองหมูกระทะนี่แหละ คีบเอา คีบเอา เนี่ย อิหยัง โอ้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเพิ่นยัง โอ้ รสเด็ดแซ่บอีหลีครับ ซีฟู้ดก็มีต่างหาก เป็นหมูกระทะ เป็นนั่นก็มีต่างหาก แต่ว่าถ้าผสมกัน มิกซ์ใส่กันนี่ โอ้ เข้ากันปานหยัง แซ่บ แซ่บคัก นั่น จุ่มจุ่ม มันก็สิเป็นสีเขินๆแหน่จักหน่อย กินผู้เดียว คีบเนี่ย คือเว้นทางนี้ไว้ มันเหลียวบ่เห็น ซั่นแล้วนั่งผู้เดียว คีบไว้ คีบไว้ เออ กินก็กินผู้เดียว แต่ว่ามานั่งพากย์เจ้าของนี่มันเป็นจั่งใดบุ ฮะ เออ นั่น เอาคีบ พลิกตั๊ว เออ เทิงไหลลง โอ้ย ซ่างบ่อยากนั่นแท้น้อ ซี้นง้อยโพน <coughs> นี่ เอาจับไว้นำ มันสิขวม มันสิบ่ได้กิน มันสิขวม เออ เอาคีบ ของติดกระทะ เขาคือว่าเอามันหมูใส่แล้วมันสิบ่ติด มันติดเด้อนั่น <laughs> สามชั้นสไลด์อย่างดีติดกระทะเฉย เนี่ย จุ่มจุ่ม น้ำจิ้มรสเด็ด โซ้ยไว้ โอ้ย มันก็มากแล้วเนาะ บ้าอีหลี นั่งพากย์เจ้าของ <laughs> โอ้ยเนาะ มานายแท้ ว่าได้ 9 นาที แต่ว่า 24 นาทีพุ้นน่ะ เอา คีบไป กินไปเรื่อยๆ ครับ ตามประสาคนโสด กินผู้เดียว ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เหลียวเบิ่งซั้นแหล้ว โอ้ยเนาะ มาหน่าย มาหน่ายคนแท้เนาะ บ่โสดเนาะ บ่โสดแหน่ก็ไค มีผู้ถือกล้องให้แหน่ไคเนาะ บ่โสดก็ได้ เนี่ย ยำกุ้ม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  โอ้ย จักเหลียวเบิ่งหยัง เขินติล่ะ โอ้ย นั่งกินผู้เดียวเขินซั้นแหล้ว พลิกครับ พลิก พลิกไปพลิกมา เฮ็ดหน้าแซ่บ แซ่บอีหลีครับ เพราะว่ารสเด็ด รสเจ้าเก่า มายามใดก็แซ่บคือเก่า เขาให้บุฟเฟ่ต์น้ำครับ ว่ากินน้ำเปล่าคือเก่า ยังได้กินเนื้อย่างหลายได้หลาย แต่กินน้ำโค้ก น้ำอัดลมนี่ กินแป๊บเดียวก็แน่นท้อง จุกท้องแล้ว ก็เลยเอาน้ำเปล่า ซดฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ โอ้ย มันก็มากแล้วเนาะ เนี่ย โอ้ เลยว่าต่อไป มันก็มากแล้วเนาะ ที่สุดแล้วเนาะ แซ่บ มายามใดก็แซ่บคือเก่า กระทะทองรสเด็ด มายามใดก็แซ่บคือเก่าแล้วเนาะ คีบเข้าไป เนี่ย โอ้ย ต้วยคำใหญ่ๆ โอ้ย แลบลิ้นออกมาคาศอก แซ่บคือเก่า พลิกหน้าพลิกหลัง พลิกหลังแล้วก็พลิกหน้า จักเหลียวหาหยัง กินผู้เดียวจักเหลียวหาไผ <laughs> โพดโพแล้วเว้ย เนี่ย พลิกไป แต่เฉลี่ยแล้วบ่คุ้มดอก <laughs> กินคราวเดียวก็อิ่ม มันสิคุ้มเพิ่นอยู่ดอก ผู้ลางคนกินหลายก็สิคุ้มอยู่นะครับ 219 บาท บุฟเฟ่ต์น้ำด้วย มีแต่หมู ไม่มีทะเล แต่ว่าแซ่บอีหลี น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บแฮง เนี่ย โซยเข้าไป เฮ้ย กินผู้เดียวก็เป็น มานายคนกินผู้เดียว แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า เนี่ย อันจุ่มก็จุ่มครับ มันไหลลงหม้อ ก็เลยจุ่มไปเลย เนี่ย คักเลย จุ่มเข้าไป พลิกเข้าไป โอ้ย เบิ่งติดหม้อ ยามนั้นล่ะว่ามันสิบ่ติด เอามันหมูใส่มันจั่งบ่ติด พัดว่า <laughs> มันก็ติดคือเก่านั่นล่ะ คือเก่านั่นล่ะ ติดอยู่ มันบ่ติดหลาย นี่แหละครับ อยากแฮงๆ อยากแฮงๆ สุดท้ายกินบ่ได้หลายคือเก่า โอ้ย มานาย ได้น้อยๆ แต่ว่าก็บ่เสียดายเงินดอกครับ มันแซ่บอยู่แหม สมราคาอยู่ แซ่บ เอา คีบไป กินไปตามประสาคนโสด กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวแหล้ว <laughs> แต่ว่าก็สิทรงสีเขินๆ แหน่จักหน่อย กินผู้เดียว ยำกรุบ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  เบิ่งโต๊ะอื่นแล้วเพิ่นห้าคน 10 คนพุ้น แต่เหลียวเบิ่งเจ้าของกินผู้เดียวพะนะ จนเด็กเสิร์ฟถามซ้ำพุ้นล่ะ มาคนเดียวใช่ไหมครับ ว่าซั่น <laughs> เพิ่นบ่แน่ใจว่ามาผู้เดียวเนาะ ใครอยู่เพิ่นให้นั่งอยู่ ถ้าบ่นั่งก็สิย่างหนีอยู่แหล้ว เพิ่นต้อนรับดีอยู่ เด็กเสิร์ฟ เพิ่นก็แนะนำดี เอา เทิงจับหูไว้ มันสิคว่ำ มันไหลอะนะ มันสิคว่ำ ไปจับหูหม้อ นี่ โอ้ย น้ำจิ้มก็บักอย่างแซ่บเด้ แซ่บอีหลี มันผสมแหม น้ำจิ้มเนื้อย่างผสมกับซีฟู้ด อันใดอะ ผสมกัน โอ้ มันเข้ากันอีหลี มันแมตช์กันอีหลี แซ่บ บอกเลย เนี่ย ซด โอ้ คัก มันก็มากนะเนาะ โพดแล้ว เนี่ย พลิกหนังบัดนี้ เอา พลิก พลิก เทิงพลิก เทิงจับหู มันสิคว่ำซะเด้ <laughs> เทิงพลิก เทิงจับหูครับ เอา เฮ็ดไปแล้วครับ ชายโสด อยู่ผู้เดียว เอา มันตอนใหญ่โพด โอ้ อันนั้นปลาบัดใด ปลาดอลลี่ เนี่ย ปกติผมสิใส่ปลาดอลลี่แล้วมีข้าวโพด แต่มื้อนี้บ่มีข้าวโพด ตักน้ำจิ้มใส่ ฮาด ใส่เส้น เขาเอิ้นเส้นหยก เส้นหยกเพิ่นคลุกกระเทียมเจียว โอ้ หอม แซ่บ โซ่ยเข้าไป ว้า กับมาก สุดยอด นั่งพากย์เจ้าของกิน ใครอยู่กินเลยแมวมานั่งพากย์ แต่มันกินอิ่มโดนๆ มานั่งพากย์นี่ ว้าย อยากกินนำ หาหม่องกินอีกละ โอ้ย มานายคน นั่น คีบลงไป เนี่ย โซ่ยเข้าไป จิ้มน้ำจิ้ม เว้ย มันก็มากแล้วเนาะ สุดเท่านั้นละเว้ย เดี๋ยวส่ำใดอีก ชีวิตคนเฮา เนี่ย เหลียวเบิ่งหยัง โอ้ ถ่าน เขี่ยถ่านลง เอาตะเกียบอีกข้างหนึ่ง ข้างที่จับ เขี่ยถ่านลง ซุกถ่าน บ่แม่นเขี่ยถ่าน ซุกให้มันลง มันอยู่อัน หม่อง หาลางหม่องมันบ่ไหม้ ซุกให้มันลง สุกแล้ว สุกลงแล้ว เขี่ยนำก็บ่ทันบัดนี้ ไฟแฮงหลาย ซด โอ้ย แซ่บ มันก็แซ่บแล้วเนาะ ซดเข้าไป โอ้ย โอ้ย ว้าย บ่อยากนั่งพากย์ไปกินไปครับ มันกินบ่แซ่บ ทั้งอยากอายคนก็สิ ทั้งมานั่งพากย์บรรยายไปกินไปมันบ่แซ่บ ก็เลยถ่ายไว้จั่งมาพากย์เอา เนี่ย แซ่บคือเก่า เนี่ย ปลาดอลลี่ ตักน้ำจิ้มใส่ โอ้ย มันแซ่บอีหลี ซดน้ำจิ้มหูบเอา ไข่ใส่พร้อม ตักไข่ใส่พร้อม โซ่ยเข้าไป ซดน้ำ โกก แล้ว พู้นแล้ว ซดน้ำ ซดน้ำโกกโกก เนี่ย สุดยอด แซ่บ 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 แซ่บคัก เอาพริก พริก ตักมาเทื่อเดียวแล้วเลยเนาะ <laughs> บ่ได้ไปตักอีกเลย อิ่มคัก แซ่บ แซ่บอีหลีครับ มันอิ่ม จับหูไว้ มันสิปิ้น ปิ้นฮาดเจ้าของนี่ ว้าย อยากอายคนเลยเด้ ยำจมจมจม เนี่ย คัก ยำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เนี่ย จุ่มเข้าไป จิ้มเข้าไป เฮ้ย มันก็มากแล้วเนาะ พุ้นล่ะ แนวมักเนาะ อดข้าวเช้า อดข้าวเที่ยง กินยามแลงยามเดียวก็ได้ เว้าเรื่องเนื้อย่าง เนี่ย แซ่บ โซ่ยเข้าไป วับ โอ้ หน้าตากินแบบมีความสุข กินผู้เดียวก็เสียวได้ ว่าแหละ <laughs> กินลงไป ชายโสดของเรา ชายโสดแบบผู้เดียว ชายโสดชายเดี่ยว กินแบบผู้เดียวเลยว่าต่อไป คีบไป เทิงเคี่ยเทิงจิ้มแล้วครับ ส่งท้องตึงๆ เลยครับ ส่งเคี่ย ส่งจิ้มหน้าจิ้มหลังแล้ว ตักไข่ลงมาบัดนี้ เนี่ย ไข่แบบ ไข่ดาวเยิ้มๆ โอ้ย ก็มากแล้วเนาะ สิว่าจั่งใดอีก แซ่บก็สุดเท่านั้นแหล้ว เนื้อย่าง ซี้นง้อยโพน ว่าเด้ มันก็สุดเท่านั้นแล้ว ว้า จัง เหลียวหน้าเหลียวหลังแล้ว ทรงอิ่มแล้ว เนี่ย คีบเล่น เคี่ยเล่นแล้ว จิ้มไป คุยไป น้ำจิ้ม โอ้ย น้ำจิ้มก็สิเบิด เพราะน้ำจิ้มแซ่บ ซีฟู้ดบวกน้ำจิ้มเนื้อย่างผสมกัน โอ้ย แซ่บแฮง เคี่ยไป เคี่ยมา เคี่ยมา เคี่ยไป เคี่ยไปแล้วก็เคี่ยมา อยู่ในหม้อใกล้เบิดแล้วครับ ยังแต่หมู ในหม้อยังแต่มันหมูเนี่ย เคี่ยเล่น จุ่ม สุดยอด จิ้มลงไป จิ้มลงไป โซย โอ้ย ก็มากแล้วเนาะ โซยลงไป สุดยอด แซ่บที่สุด น้ำไปเยือก เยือก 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 เยือกไป หยวก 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 เอา คีบหมูใส่แล้ว ย้านกระทะไหม้ก็เลยคีบมันหมูใส่ <laughs> คีบมันหมูลงไปแล้วครับ เนี่ย กิน ในหม้อเบิดแล้วครับ ในหม้อ เหลียวหน้าเหลียวหลัง ซดน้ำเด้บัดนี้ คีบอันซุมจุ่มไว้ อันย่างอยู่กระทะเบิดแล้วครับ เขาคือสิว่าเนาะ มาแบบใดว่ามากินผู้เดียว <laughs> ชายโสดครับ ชายโสด อยากสิบอกอยู่ อยากบอกอยู่ แซ่บอีหลีครับ อันนี้ใช้บ่ได้กับคำว่าแซบเสยครับ มันแซ่บอีหลี แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดแต่โดนๆ พุ้นก็ นี่ล่ะครับ ร้านประจำ แซ่บแซ่บ ฝากพี่น้องผู้ที่อยู่ผ่านมาร้อยเอ็ดครับ ฝากแนะนำร้านหมูกระทะสระทอง มาเด้อครับ มาเด้อ ไปกินนำ นี่ เช็คบิลแล้วบัดนี้ โอ้ แซ่บคือเก่า แซบเสยแล้ว แซบเสยแล้ว แซบเสยละเนาะ แซบเสยละเนาะ